หรือแม่อ้ำถ้ามอรังสิตนี่เราเรียกอีดำ อีดำตับเป็ด เดี๋ยวมาดูไลฟ์สดว่าด่าอี
ถูกให้ความสงสัยทันทีคุณผู้ชมหลังโลกออนไลน์ให้ความสนใจและพูดถึงเป็นอย่างมาก หลังจากที่อดีตพระเอกดังริวอาทิตย์ซุปตายุค 90 ชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัดไร้บ้านไร้ครอบครัวหนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่ามานานกว่า 10 ปี ล่าสุดฮะต้องบอกว่าคุณริวอาทิตย์เนี่ยได้พูดถึงตัวแม่อย่างอั้มพัชราด้วยความสนิทสนมเรียกว่าอีดำตับเป็ด ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยรับไม่ได้ฮะ โดยในไลฟ์สดช่วงหนึ่งเนี่ยริวอาทิตย์ได้มีการพูดถึงอั้มพัชราภาด้วยความสนิทว่า อั้มพัชราภาเป็นนางเอกดังทางช่อง 7เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงหรือตัวแม่ถ้ามอรังสิตเราเรียกอีดำอีดำตับเป็ดพร้อมหัวเราะนะฮะและกล่าวต่อว่าเดี๋ยวมาดูไลฟ์ต้องด่าว่าอีจุดๆแน่อีจุดๆแน่ และก็มึงมาด่ากูอีดำได้ยังไงเดี๋ยวนี้กินกูต้าฉีดวิตามินซีกูร้อยไหมเดี๋ยวนี้กูงามเด่นเลิศแบบสถานปัตตภีนี่ฮะคือคำพูดของคุณริวอาทิตย์งานนี้พอเจ้าตัวเนี่ยพูดแบบนี้ออกไป ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากบ้างก็บอกว่าอาการเนี่ยหนักอีกแล้วโดยมีการคอมเมนต์นะฮะอาทิเช่น เขาต้องได้รับการรักษานะ อาการเดียวกับพี่เสกตอนนั้นเลยแล้วก็มีการคอมเมนต์มากมายนะฮะว่าหนักอาการน่าห่วง ต้องบอกว่างานนี้ฮะการที่พูดวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้เนี่ย บางทีในอดีตเนี่ยเขาอาจจะสนิทกันก็ได้นะฮะอันนี้เรามองในมุมของคุณริวนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะสนิทกับคุณอ้ำก็ได้ในอดีตนะเนาะตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้คุยกัน ก็อาจจะคิดว่าเคยร่วมงานกันเคยเรียกกันที่มอรังสิตเนี่ยก็จะเรียกว่าอีดำตับเป็ดอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาเป็นซุปตาตัวแม่สวยสะบัดเลยฮะต้องบอกอย่างนี้ เรียกว่างานนี้ฮะเกิดดราม่าขึ้นสำหรับคุณริวอาทิตย์ที่ออกมาพูดถึงตัวแม่อย่างคุณอ้ำเรียกว่าอีดำตับเป็ดทำเอาชาวเน็ตรับไม่ได้วิจารณ์เดือดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่ฮะเราลองไปชมคลิปคุณริวไลฟ์สดคลิปนี้กันเลยครับ
มีเรื่องต้องปะปังพบปะปะปังกับผู้บริหารคุณณัฐพลตรางกูล คุณณัฐหนุ่ม CEO ไฮโซเซเลบ ของวงการเขาเรียกว่าวงการไฮเซเลบ นะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อกับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เป็นนางเอกดัง ทางช่อง 7นะ เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเขาเรียกว่าตัวแม่ หรือแม่อ้ำ ถ้ามอรังสิตนี่เราเรียกอีดำ อีดำตับเป็ด <laughs> เดี๋ยวมาดูไลฟ์สดมันด่าอีแน่เลยอีเลียวมึงมาด่ากูอีดำได้ไงเดี๋ยวนี้กูกินกูต้ากูฉีดวิตามินซีกูร้อยไหมกูทำอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้กูงามงามเด่นเลิศ แบบสถานปัตตภี